น้องๆเด็ก หกแปด save คลิปนี้ไว้เลยนะครับ คณะบัญชีกับคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบ คณะเศรษฐศาสตร์นะครับ จะสนใจเกี่ยวกับนะครับการคิดวิเคราะห์ภาพรวมทางเศรษฐกิจนะครับ ทั้งทางด้านไมโครและแมคโครนะครับ หรือที่เราเรียกว่าจุลภาคและมหาภาคนั่นเองครับ รวมถึงนะครับเราจะต้องมีการคำนวณนะฮะนะครับ เกี่ยวกับ demand และ supply ต่างๆนะครับ ในสิ่งที่นะครับเราสนใจหรือมีผลกระทบทางเศรษฐกิจนั่นเองครับ เศรษฐศาสตร์นะครับจบมาแล้วทำงานอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหลักทรัพย์ ธนาคารเป็นต้นนะสองนะครับนะน้องสามารถเป็นที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจได้นะครับ หรือเป็นนักวิเคราะห์นะครับของ ที ดี อาร์ ไอ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะและสามนะครับถ้าน้องเนี่ยเรียนนะครับจนจบด็อกเตอร์นะไปในเชิงลึกนะครับ น้องสามารถเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยได้ครับสำหรับคณะบัญชีนะครับนะน้องจะเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขนะครับ แล้วนำตัวเลขทางบัญชีเนี่ยไปทำการวิเคราะห์และสังเคราะห์นะครับ เพื่อทำแผนการตลาดต่อไปนะครับ บางครั้งเนี่ยการที่น้องเรียนคณะบัญชีเนี่ยน้องจะต้องเรียนการตลาดด้วยนะครับ คราวนี้บัญชีเนี่ยจบมาแล้วทำอะไรนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าบัญชีถูกป่ะน้องสามารถทำงานอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับน้องก็เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีนะสองนะครับน้องก็เป็นผู้ตรวจสอบทางภาษีนั่นเองครับ และสามนะครับน้องสามารถเป็นที่ปรึกษาทางบัญชีของบริษัทเอกชนต่างๆ ได้นั่นเองครับ แล้วน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่ล่ะครับ สนใจอยากจะเข้าคณะไหนระหว่างบัญชีกับเศรษฐศาสตร์นะครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับ